สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกับยายมงอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงสิมาอ่อมไก่ อ่อมไก่ใส่ผักชีลาวใส่ผักอีตู่ค่ะ นี่พี่น้องผักชี ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่ นี่คือเคียงค่ะ เคียงแกง เคียงอ่อม ก็มีหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกค่ะ นี่เป็นเครื่องในไก่ค่ะพี่น้อง แต่บ่มีบ่มีกึ๋น มีแต่หัวใจกับตับค่ะ สิอ่อมใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าใส่เกลือ ใส่ผงชูรส น้ำปลา สามสี่อย่างนี่ค่ะพี่น้อง อ่อมแบบง่ายๆพื้นบ้านเราค่ะ ไปลงมือเฮ็ดเลย เครื่องอ่อมเครื่องแกงทุกอย่างลงไปตำได้เลยค่ะ บักพริกหอมแดงกระเทียมตะไคร้ค่ะ เครื่องในที่หั่นซอยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อย หั่นซอยเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องแกงเครื่องอ่อมลงไปเลยค่ะ ใส่เครื่องหลายๆค่ะพี่น้อง ตามด้วยตะไคร้หั่นท่อนค่ะ เพิ่มความหอม ใบมะกรูดค่ะ พริกลูกโดด ลงไปพร้อมกันเลยพี่น้อง พริกลูกโดด อ่อนๆ ปิดเตาได้เลยค่ะ หัวเครื่องในไก่เข้ากับเครื่องค่ะ ปรุงเครื่องด้วยเกลือค่ะ เกลืออันดับแรก น้ำปลาร้า ผงชูรสค่ะ เติมน้ำปลานิดหน่อยค่ะ เครื่องใน เครื่องในไก่หอมเข้าเคียงแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มสุกแล้วก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ ผ่านไปโดนแล้วค่ะ เครื่องในไก่ก็สุกแล้วพี่น้อง ซิมเบิ่งรสค่ะ ซิมรสค่ะ เติมน้ำปลานิดหน่อยค่ะพี่น้อง เติมน้ำปลาลงไป เติมข้าวคั่วลงไปหอมค่ะ ต้นหอม ไปเลยค่ะ ผักอีตู่ ผักชีลาว
ไปหาจั่งใดปลาซิวบ่เห็น
แล้วล่ะพี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมปิดเตาได้เลย มาเด้อพี่น้อง อ่อมไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กินข้าวเช้านำกันเด้อ คลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ